Welcome to Sky Plants. Wow!
พบกับช่อง Sky Plant อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ ชื่อว่าสวนบ้านตายายนะคะ อยู่ที่บ้านบุครามนะคะ ตำบลหนองสโหน อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปตามทางนี้เลยนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้าบ้านหนองสโหนนะคะ พอเจอทางโค้งก็เลี้ยวขวาค่ะ แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงสะพานค่ะ ข้ามแยกข้ามคลองช่องแมวนะคะ นี่เลยจะเจอสะพานแบบนี้นะคะ ก็ตรงมาเรื่อยๆค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะถึงสวนบ้านตายายนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆจะสังเกตเลยอยู่ทางซ้ายมือนะคะ จะมีเจ้าไดโนเสาร์คอยต้อนรับอยู่ค่ะ นี่เลย ภายในบ้านสวนตายายนะคะ จะมีร้าน coffee shop นะคะ แล้วก็มีที่ให้นั่งพักผ่อนนะคะ ทั้งริมน้ำตกนะคะ หรือว่าจะขึ้นไปที่บ้านต้นไม้ก็ได้นะคะ มีมุมพักผ่อนหลายมุมมากเลยค่ะ แต่ทางซ้ายมือนะคะจะเป็นบริเวณของไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะจะเป็นไม้กินผลนะคะ ไม้สวนไม้ป่าแบบนี้ค่ะ แล้วมีแคคตัสด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะจะเป็นโซนแคคตัสนะคะ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาก็จะเจอแคคตัสนะคะ ราคามิตรภาพค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเล่าเกี่ยวกับบ้านสวนตายายก่อนนะคะ สวนนี้นะคะได้ตั้งขึ้นเมื่อ 13 ปีที่แล้วนะคะ โดยแรกเริ่มเดิมทีนะคะ เป็นการปลูกเพื่อได้ใช้กินใช้ไว้ใช้นะคะ ในครอบครัวก่อนนะคะ ทีนี้พอเริ่มเยอะขึ้นนะคะ ก็เอามาแบ่งขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพันไม้ต่างๆนะคะ ทั้งพืชผลนะคะ แล้วก็ไม้ประดับไม้ดอกนะคะ แล้วพอเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะคะ พี่อุนะคะที่เป็นลูกสาวนะคะ ได้มาเปิดร้านกาแฟที่สวนนะคะก็ทำให้มีคนรู้จักมากขึ้นนะคะ พี่อูต้องการให้ที่นี่เป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ คือได้ทานทั้งกาแฟ นั่งชมบรรยากาศสบายๆนะคะ แล้วก็ยังได้ช้อปปิ้งต้นไม้ในราคาที่สุดแสนพิเศษด้วยค่ะ มาดูกันเลยนะคะ มีทั้งกล้วยไม้กุหลาบหินนะคะ แล้วก็ไม้ใบ เป็นไม้เก่าๆก็มีนะคะ เพราะว่าคุณยายเขาปลูกไว้ตั้งแต่แบบ10 กว่าปีที่แล้วค่ะ เป็นไม้เดิมๆของคุณยายก็มีค่ะ อย่างเจ้าพวกวิลสันหรือพวกมรกตเขียว มรกตแดงนะคะ แล้วก็พวกกระดาษดำอะค่ะ คุณยายจะมีเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ มีเยอะมากเป็นไม้เก่าของคุณยายนะคะเพื่อนๆ ยังไม่มีบริการส่งของนะคะ จะสะดวกที่จะให้มาเลือกกันที่สวนมากกว่านะคะ เพราะว่า เขาทำกันภายในครอบครัวค่ะ ก็จะยังไม่มีใครแพ็คของส่งนะคะ อีกอย่างอยากได้บรรยากาศที่มาพูดคุยกันมากกว่านะคะเพื่อนๆ แต่ยังไงนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรนะคะ แล้วก็ Facebook ไว้นะคะ เผื่อเพื่อนๆสนใจอยากจะสอบถามเรื่องเส้นทางนะคะ หรือเผื่ออยากได้พันไม้อะไรนะคะ เผื่อพูดคุยกันได้นะคะ ค่ะมาในส่วนของแคคตัสกันนะคะ ด้านนี้จะเป็นแคคตัส เล็กๆนะคะเพื่อนๆ เป็นแคคตัสทั่วไปนะคะ เพื่อนๆก็สามารถมาเลือกซื้อกันได้นะคะ เป็นโรงหนึ่งแถวยาวๆเลยค่ะสำหรับแคคตัสอย่างเดียวนะคะ ยาวมาก นะคะ แล้วต่อไปก็อันนี้ก็เป็นไม้เก่าของคุณยายนะคะ คุณยายบอกว่านี่คือเจ้าต้นเทพนิมิตนะคะ ก็จะมี หลายกระถางเลยค่ะ สามารถสอบถาม ราคาได้นะคะ บางต้นคุณยายก็ไม่ได้ขายค่ะ ถ้ามีน้อยแต่บางต้น ถ้าพอแบ่งได้คุณยายก็แบ่งให้ค่ะ คุณยายเขาก็จะมีพวกมรกตแดงมรกตเขียวค่ะไต่ตามต้นไม้นะคะ แล้วก็พลูด่างไต่ตามต้นไม้ใบใหญ่มากนะคะ เพื่อนๆสามารถเดินเข้าไปด้านหลังนะคะ เดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อ ภายในร้านของคุณยายนะคะ ก็จะมีทั้งอุปกรณ์เกี่ยวกับ วัสดุการเกษตรนะคะ อย่างเช่น ปุ๋ยก็มีกระถางต้นไม้ก็มีนะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าวมะพร้าวสับแล้วก็ดินนะคะ กระถางนี้มีทั้งพลาสติกแล้วก็กระถางดินเผานะคะเพื่อนๆ แล้วยังมีพวกหินแม่น้ำนะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ นี่ก็มีเฟิร์นข้าหลวงนะคะ ต้นใหญ่แบบนี้50 บาทค่ะ นี่น่าจะเป็นต้นเงินต้นทองนะคะ อันนี้พวกเปปเปอร์นะ นี่ค่ะ มีต้นปลาหมึกด่างนะคะ เนี่ยหนวดปลาหมึกด่างนะคะ 150 บาทค่ะ เวลามาซื้อนะคะก็จะได้ทั้งกระถางแบบนี้เลยค่ะ คือเป็นกระถางไซส์ใหญ่ไปเลยนะคะ ยางอินเดียอยู่ 250 ค่ะ นี่ในกลุ่มบอนสีนะคะ มาที่นี่จบหมดทุกอย่างค่ะ มีทุกอย่างนะคะ บอนสีก็มีไม้ใบก็มีไม้ดอกก็มีแคคตัสก็มีอวบน้ำก็มี มีหมดเลยค่ะ ไม้ ป่าไม้กินผล ไม้พืชผักสวนครัวก็มีครบนะคะ แถมยังมีที่นั่งชิล บ้านต้นไม้ ริมน้ำตก นั่งพักผ่อนได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ ชอบเจ้าต้นนี้มากเลยค่ะเพื่อนๆ เขามีใยๆค่ะ ใส่ใยรัก น่ารักมากเลย เราชอบมากเลยค่ะ น่าจะขยายพันธุ์ง่ายด้วยมั้งคะ แบบแค่ตัดแล้วก็ปักชำก็เกิดแล้ว ตัวนี้พวกนกคุ้มนะคะ ราคาตามป้ายเลยค่ะเพื่อนๆ ถึงแล้วค่ะ ต้นที่เราชอบมากๆ คือช็อกโกแลตค่ะ เป็นหมากผู้หมากเมียนะคะ คุณยายบอกว่าเป็นหมากผู้หมากเมียเหมือนกัน แต่ชื่อช็อกโกแลต เพื่อนๆดูนะคะ สวยมาก สีออกน้ำตาลน้ำตาลครีมครีมสวยสุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ พามาดูเจ้าต้นสิบสายนะคะ สวยมากเลย แล้วก็มีพวกสาคูด่างนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ พอเราได้ต้นไม้แล้วนะคะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนกระถางก็มาช้อปปิ้งได้ที่นี่เลยนะคะ บริการเปลี่ยนกระถางให้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบพลาสติกนะคะ เพื่อนๆสามารถมาเลือกกระถางดินเผานะคะ ที่อยู่ด้านหลังได้ค่ะ เดินเข้ามาอีกหน่อยนะคะ เพื่อนๆก็จะเจอป้ายนะคะว่าตรงไหนมีต้นอะไรบ้างนะคะ อย่างขวามือเนี่ยก็จะเป็นพวกที่นั่งนะคะ เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจนะคะ แล้วก็มีสวนแคคตัสอีกที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ จะเป็นในส่วนของเอาไว้ปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ ก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปตลอดนะคะ แล้วก็มี บ่อบัวค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ก็จะเป็นพวกเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ เพิ่งเอามาลง โอ้ยใหญ่ๆมากเลย มีพวกกระดาษดำนะคะ เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ พวกนี้สามารถขอซื้อได้นะคะ ลองคุยกับคุณยายดูนะคะ เจ้าต้นนี้อะไรไม่รู้เลยค่ะ <laughs> ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของบัวนะคะ เราชอบบัวนี้มากเลยนะคะ ใบเขาสวยดีค่ะ นี่นะคะ เป็นแคคตัสข้างหลังค่ะ เป็นมุมถ่ายรูปนะคะ ใครๆมาก็มักจะมาถ่ายที่โดมตรงนี้ค่ะ เป็นบรรยากาศสวนด้านหลังนะคะ ที่เอาไว้พักผ่อนนะคะ เพื่อนๆสามารถมา เลือกว่าจะนั่งพักผ่อนบริเวณไหนได้เลยค่ะ มีหลายโซนมากๆนะคะ ก็จะร่มรื่นเพราะว่ามีไม้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เห็นด้านขวามือไหมคะ ปกติแล้วคุณตาจะปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ แต่ตอนนี้ ได้เริ่มทำใหม่นะคะ ก็ผักหมดรุ่นแล้วก็ปลูกวนเวียนกันตลอดค่ะ หมุนเวียนกันค่ะ อันนี้เมื่อก่อนก็จะเป็นผักสลัดค่ะ คุณตาปลูกผักสลัดไว้เต็มเลย แล้วก็พวกมะเขือเทศถั่วนะคะ ค่ะ นี่ก็คือป้ายคนนางรองนะคะ เพราะว่าร้านกาแฟชื่อร้านกาแฟคนนางรองนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโดมของเจ้าพวกเดฟแล้วก็เคราฤาษีค่ะ คือเข้ามาในโดมนี้นะคะ คือเย็นมากเลย ร่มรื่นมากนี่ก็เป็นจุดถ่ายรูปได้ชั้นดีเลยค่ะ สวยงาม แล้วก็มีน้องเป็ดกาบๆด้วย <laughs> น่ารักเชียร์ เห็นไหมคะเพื่อนๆว่าที่นี่มีมุมนั่งเล่นเยอะมากเลยนะคะ คือเป็นส่วนตัวด้วยค่ะ เพราะว่ามีหลายๆมุมนะคะ ไม่ได้แออัดนะคะ นี่คือบ้านต้นไม้ค่ะ เพื่อนๆสามารถเดินขึ้นไปนะคะ แล้วก็ชมวิวบรรยากาศได้นะคะ ด้านหลังจะเป็นทุ่งนานะคะ ดีมากเลย แล้วก็ลมโกรกเย็นมากค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะคือน้ำตกของร้านนะคะ ทำให้บรรยากาศดีเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยค่ะ เพราะว่าลมก็โกรกดีนะคะ แล้วก็ เวลาเราทานกาแฟเนาะ ได้ยินเสียงนก ได้ยินเสียงน้ำตก ก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยค่ะ เป็นวันพักผ่อนที่ดีเลยนะคะเพื่อนๆพามาเดินชมด้านหลังนะคะ ส่วนในของด้านหลังนะคะ จะเป็นพวกไม้ยืนต้นนะคะ แล้วก็พวกไม้ผล ไม้สวนครัวก็มีนะคะ ไม้ป่าก็มีค่ะ มีทุกแบบ ไม่ว่าจะเป็นมังคุดทุเรียนมะม่วง ยี่หร่ามะเขือ มีหมดทุกอย่างค่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆเดินมานะคะ สังเกตต้นไม้ใหญ่นะคะ จะมีพวกพลูด่าง เนี่ยค่ะ แบบนี้เลยพลูด่างใหญ่ๆไต่ขึ้นต้นไม้นะคะ แล้วก็มรกตเขียว มรกตแดงก็มีค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าคุณยายเขาปล่อยให้ไต่ ตามต้นไม้เลยนะคะ อย่างที่บอกตอนด้านต้นนะคะว่าคุณยายได้ ปลูกนะคะ ต้นไม้มา 13 ปีแล้วเนาะเขาก็จะปลูกมาในสวนด้านหลังนี้ก่อนค่ะ พอเยอะขึ้นก็เริ่มเอามาตัดขายแบ่งปันกันค่ะ 13 ปีแล้วก็ไม้เก่าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศข้างหลัง ถ้าเพื่อนๆเดินด้านหน้ายังไม่เหนื่อยนะคะ ก็เดินมาด้านหลังได้ค่ะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะเพื่อนๆ ต้นไม้ก็ขายหมดเลยนะคะ เพื่อนๆชอบต้นไหนก็สอบถามคุณยายได้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆท่านไหนนะคะ แวะผ่านมาที่อำเภอนางรองนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาที่สวนบ้านตายายนะคะ มีทั้งต้นไม้ให้ช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็ยังมีกาแฟอร่อยๆให้ดื่มด้วยนะคะ บางวันก็จะมีขนมนะคะ ที่พี่อูเขาทำเองนะคะ อร่อยสุดๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ได้ชมคลิปนี้แล้วนะคะ จะมีไอเดียนะคะ ไปตกแต่งสวนที่บ้านนะคะ ของเพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ